ฮอร์โมนนี้แตกต่างกับฮอร์โมนอื่นๆที่ทำมาครับเพราะมีส่วนผสมของรำอ่อนด้วยรำอ่อนมีประโยชน์ต่อพืชมากนะครับมีโปรตีนมีแคลเซียมมีฟอสฟอรัสที่พืชจะนำไปใช้ได้ก็ลองดูครับ
สวัสดีครับผมท็อปจากเพจแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับสำหรับวันนี้นะครับจะพาไปดูวิธีการทำฮอร์โมนไข่นะครับสูตรเร่งดอกเร่งผลเป็นเทคนิคจากอาจารย์สุทัศน์ครับรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันเลยครับ อาจารย์สวัสดีครับ
ครับผมสุทัศน์ อุปเทียนครับ วันนี้จะมาสาธิตในการทำฮอร์โมนไข่ครับเป็นสูตรเร่งดอกเร่งผล อุปกรณ์เราต้องมีโถแก้วครับหรือโถพลาสติกก็ได้ครับไข่ไก่ประมาณ 4-5 ฟองก็มีนมประมาณ 5-6 กล่องครับแล้วก็ควรจะมีพวกนมเปรี้ยวผสมอยู่ด้วยเพราะว่านมเปรี้ยวมันมีจุลินทรีย์อยู่ด้วยครับเราต้องมีนมเปรี้ยวผสมด้วยครับอีกอย่างหนึ่งก็มีลำอ่อนครับเป็นสูตรพิเศษครับเพื่อที่จะให้จุลินทรีย์นี่แตกตัวมากยิ่งขึ้น วิธีทำก็คือปอกไข่ก่อนครับเปลือกนี่ก็เก็บไว้อย่าเพิ่งทิ้งครับ จะเป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้ครับ ประมาณ4ฟองถึง5ฟองจากนั้นก็ตีไข่ให้มันเข้ากันก่อน จากนั้นก็เทลงในโถแก้วของเรา ไม่เข้ากันดีเราก็คนอีกหน่อย เสร็จแล้วก็เทนมที่เราเตรียมมาไว้ครับ
นะครับนมที่เรานำมาใช้เราใช้ได้หมดไหมครับสำหรับนม
ครับ ได้หมดเลยครับ จะเป็นนมรสหวานหรือนมจืดก็ได้ครับ สุดท้ายเราก็เทนมเปรี้ยวลงไปผสมอีกครับเพื่อที่จะให้จุลินทรีย์เข้าไปย่อยสลาย ครับจากนั้นก็ใช้ไม้คน เสร็จแล้วก็นี่ครับตัวเสริมของเรา แล้วก็ตามด้วยเปลือกไข่ครับขยำหน่อยลงไปด้วย ให้แคลเซียม ให้รากพืชแข็งแรงครับ เมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาให้แน่นครับ แล้วก็นำไปเก็บไว้ในที่ร่มไม่มีแดดส่องถึงครับแล้วก็ควรที่จะเปิดฝาไว้ประมาณ 1-2 นาทีแต่ละวันครับเพื่อระบายแก๊สแล้วก็ปิดไว้ที่เดิมทำเช่นนี้ประมาณ1สัปดาห์ฮอร์โมนไข่ของเราก็ใช้ได้แล้วครับมีคุณสมบัติแล้วก็มีประสิทธิภาพในการจะนำไปลดพ่นต้นผักต้นไม้ผลของเราเพื่อที่จะให้ต้นไม้ผลนั้นเกิดดอกได้เร็วมีผลดกครับรากเจริญเติบโตลำต้นแข็งแรงครับควรจะใช้ฮอร์โมนนี้ครับ3 วันต่อ1ครั้ง อัตราการใช้ก็ ประมาณ 2 ช้อนถึง 4 ช้อน ต่อน้ำ 10 ลิตร หรือประมาณ 20 ถึง 40 ซีซีต่อน้ำ 10 ลิตร ใช้ทุก 3 วันเราพ่นครั้งหนึ่ง ถ้าไม่มีเครื่องพ่นก็ใช้บัวรดน้ำของเราเนี่ย รดราดลงไปเลยก็ได้เหมือนกัน ถ้าเกษตรกรท่านที่สนใจนะครับ ที่จะเสริมต้นพืชของเราปลูกแล้วทำไมมันไม่ออกดอกออกผล ผลไม่ดกอย่างนี้ควรจะใช้ ฮอร์โมนสูตรนี้ลองดูครับ เพราะว่าฮอร์โมนนี้แตกต่างกับฮอร์โมนอื่นๆที่ทำมาครับ เพราะมีส่วนผสมของรำอ่อนด้วยรำอ่อนมีประโยชน์ต่อพืชมากนะครับ มีโปรตีน มีแคลเซียม มีฟอสฟอรัสที่พืชจะนำไปใช้ได้ก็ลองดูครับ